ณกรีนแลนด์ดินแดนเร้นลับที่อยู่อีกมิติหนึ่งของโลก ว้าว วันนี้ที่แฟชั่นสตรีทคึกคักจริงๆ ทุกคนแต่งตัวสวยๆ เท่ๆ กันทั้งนั้นเลย อะ มีร้านเสริมสวยมาเปิดใหม่ด้วย
เฮ้ยมาแล้ว เท่ใช่ไหมล่ะ
ดูผมสุดคูลของฉันซะก่อน โอ้ย
ไม่ผมฉัน
โอ้ยเกือบไปแล้วเนี่ย
ว้ายตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยคนเต็มเลย
ไม่นะชุดฉันสกปรกหมดแล้ว ช่วยด้วยช่วยเราด้วยช่วยพวกเราด้วยช่วยด้วย
เมื่อกรีนแลนด์เกิดปัญหา เหล่าฮีโร่จึงปรากฏตัวขึ้น
ผู้พิทักษ์รักโลก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เลอะหมดเลย ตาเดิม
ดูเหมือนว่าเจ้าโคลนนี่จะไม่มีพิษอะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลย มันแค่สกปรกเฉยๆน่ะ
เดี๋ยวฉันล้างออกให้นะ Water Clean
ขอบคุณนะครับ
ถึงพวกโคลนพวกนี้จะไม่มีพิษ แต่มันก็สกปรกเลอะเทอะไปหมดเลยอะตอนนี้ชาวเมืองเริ่มติดแอ่งโคลนจนขยับไม่ได้กันแล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันใช้พลังช่วยล้างทำความสะอาดตัวให้พวกชาวเมืองเอง
ได้เลย และพาทุกคนไปหลบในโดมแสงทีนะชายนี่
ไปกันเถอะอควา
ฉันฝากพวกนายจัดการเจ้าปีศาจให้หยุดปล่อยโคลนออกมาทีนะ
ได้เลยครับ
เจอนี่ Storm
Breaker ยังเหลือที่ต้องจัดการอีกเยอะเลยล่อมันไปอีกทางนึงก่อนเถอะ เลสจะได้สำรวจดูทางนี้
โอเคครับ
เจ้านี่มันมีหางแล้วก็มีครีบด้วย เหมือนกับปลาเลยแฮะ แต่ว่ามันอยู่โดยไม่มีน้ำได้ยังไงล่ะ ฮะ โคลน หรือว่า ฮะนึกออกแล้ว ฉันเคยเห็นปลาที่เหมือนกับเจ้าพวกนี้ที่ไหน ต้องรีบไปสำรวจดูแล้วล่ะ นั่นไง อย่างที่คิดจริงๆด้วย ที่ป่าชายเลนต้นไม้แทบไม่เหลือเลย พวกสัตว์อย่างเจ้าปลาตีนเลยอยู่กันไม่ได้สินะ
เบลสแย่แล้ว พวกเราจัดการเจ้าปีศาจที่สะบัดโคลนนั่นไปเกือบหมดแล้ว แต่ดันมีปีศาจปูโผล่มาอีกเยอะแยะเลย โอ้ย
ตอนนี้ฉันอยู่ที่ป่าชายเลนที่แทบจะไม่มีต้นไม้เลย และยังมีคนมาก่อสร้างกินพื้นที่ป่าชายเลนด้วย พวกเราต้องรีบฟื้นฟูป่าชายเลนก่อนที่สัตว์อื่นๆจะกลายเป็นปีศาจไปด้วยแล้วล่ะ
แต่ตอนนี้พวกปีศาจมันบุกหนักมากเลย พวกเราคงต้องรีบขอความช่วยเหลือไปที่ฐานลับโลกกันก่อนนะ
ส่งสัญญาณกันเลย
โอ้ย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 แย่แล้วแย่แล้วให้อาหารปลาเยอะเกินไปแล้ว อย่ากินเยอะนะนีโม ฉันขอรีบไปดูก่อนว่าที่กรีนแลนด์เกิดปัญหาอะไรขึ้นอีกนะคราวนี้ฮ่าปีศาจปลาตีนสะบัดโคลนจนทั้งเมืองเต็มไปด้วยโคลนสกปรกเลอะเทอะไปหมดเลย พวกชาวเมืองก็ตัวเปื้อนไปหมด แล้วก็ติดแอ่งโคลนจนขยับไม่ได้อีกด้วยหรอ โอ้ยแถมยังมีปีศาจปูสแหมบุกมาโจมตีเต็มไปหมดเลยด้วย โอ้ยท่าทางจะหนีบเจ็บน่าดูเลยนะ แบบนี้ต้องรีบไปดูแล้วล่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่โลกของเรากันแน่
ป่าชายเลนคือที่ที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเล ปากแม่น้ำ หรือทะเลสาบ ที่มีดินเลน หรือดินเปียกเหลว และมีน้ำทะเลท่วมถึง เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลากหลายชนิด พืชที่มีมากและสำคัญที่สุดในป่าชายเลนก็คือต้นโกงกาง ที่มีจุดเด่นคือรากที่งอกออกมาจากลำต้นเหนือดิน รากของต้นโกงกาง ช่วยกันคลื่นลม และปกป้องชายฝั่งทะเลจากการกัดเซาะของกระแสน้ำ แต่ก็มีคนจำนวนมากที่บุกรุกพื้นที่ และทำลายป่าชายเลน ทำให้ป่าชายเลนลดลง พวกสัตว์ก็ขาดที่วางไข่ ลูกสัตว์ก็ขาดที่อยู่ และพวกเราก็ขาดป่าที่ช่วยป้องกันคลื่นลมอีกด้วย
ไม่นะ ป่าชายเลนลดลงแบบนี้ แย่มากๆเลย ต้องฝากพวกเธอแล้วนะ ผู้พิทักษ์จิ๋วมาช่วยกันดูแลรักษา และฟื้นฟูป่าชายเลน เพื่อโลกของเราและกรีนแลนด์กันเถอะ
วันที่สอง กระเป๋าลูก
แบบ
แตกแยกกันไปเลยอ่ะ
ตอนนี้เรายังไม่เห็นสัตว์ตัวอะไรเลยอ่ะ
มีจริงด้วย
นั่นมันลิง
ลิง ดูสิลิง
ลิง ตรงนั้นน่ะ
ไปดูกันเถอะ
นู้นตรงนู้นลิงเยอะมากเลย
มีเต็มเลยแล้วตัวนั้นน่ะไม่กินหรอ
เอ้ยไอตัวนั้นมันเอาแล้วการปะทะแย่งอาหารในครั้งนี้
นี่อยู่ตรงนี้
มันสู้มากครับ
ที่ป่าชายเลน นอกจากต้นไม้แล้ว ก็มีสัตว์ต่างๆเยอะแยะเลย มีปลาตีน ปู
กุ้งก็มีด้วยนะ
เรามากินขนมกันเถอะ โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูลิงมันจะแย่งอาหารแล้ว
ถ้าเราเอาขนมมากินตอนที่มาเที่ยวป่าชายเลนต้องเก็บถุงขนมที่กินหมดแล้วกลับไปกินที่บ้านด้วย
ว้าว
เดินเลยเดินเข้าไปเลย
คือมันดูแบบโอ้ป่าชายเลนที่สวยงามและมีประโยชน์แบบนี้ พวกเรามาช่วยกันทำให้มันเพิ่มขึ้นด้วยการปลูกต้นโกงกางกันเถอะ
เท้าแย่ลงไปเลยแล้วเราก็อ่ะ โห
นะ
ดึงได้ไง
ได้ง่ายๆว่าได้ง่ายๆ
โอ้ย
เก่งมาก
เยอะๆแป๊บนึงปลาตรงไหนปูมันจะแย่ง
ถ้าป่าชายเลนเพิ่มขึ้นพวกสัตว์ก็จะมีที่อยู่อาศัยวางไข่ และเลี้ยงลูกธรรมชาติก็จะสมบูรณ์มาช่วยกันดูแล และปลูกป่าชายเลนด้วยกันนะ
เยี่ยมเลย ตอนนี้พวกปลาตีนกับปูกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ
เยี่ยมมาก พวกเรากลับไปหาเบลสกันเถอะ
ฮะ อะไรนะ นี่มันต้นโกงกางนี่นะ ทุกคนมาพอดีเลย ผู้พิทักษ์จิ๋วส่งต้นโกงกางมาให้เต็มเลย เรามาช่วยกันปลูกเถอะ
โอเค
เอาล่ะ พวกเรามารวมพลังกันทำให้ต้นโกงกางเติบโตขึ้นเถอะ
Guardian 5 Splash
ต่อไปทุกคนต้องระวังให้ดีนะ อย่าบุกรุกและก่อสร้างในพื้นที่ของป่าชายเลนนะ
แล้วที่สำคัญนะครับ ก็ต้องปลูกป่าชายเลนเพื่อเพิ่มและเพื่อทดแทนที่ทำลายไปด้วยนะครับ
ไปเลย
พวกเราขอโทษนะ
เดี๋ยวจะรีบไปปลูกป่าชายเลนเลย
วันนี้ป่าชายเลนกลับมาได้ เพราะพวกเธอแท้ๆ ขอบคุณมากเลยนะผู้พิทักษ์จิ๋ว